สำหรับคอร์สนี้นะครับทุกท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องขั้นตอนพื้นฐานของการจัดสวนนะครับ สวนมีกี่สไตล์ รูปแบบเป็นอย่างไรสไตล์ไหนนะครับ ที่เหมาะสมกับที่ท่านชอบนะครับ ระบบโครงสร้างในสวน งาน hardscape งานระบบน้ำระบบไฟต่างๆนะครับ ที่ทำให้สวนของท่านเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้น การจัดอบรมครั้งนี้นะครับ เราจะจัดกันที่ DOD Cafe and Bistro สามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ นอกจากเราจะได้ความรู้กันเต็มเปี่ยมนะครับ เราก็จะมาดื่มด่ำกับธรรมชาติในคาเฟ่ที่สวยงาม แล้วท่านได้เรียนรู้พันไม้จริง ๆ ที่จัดในคาเฟ่นี้ด้วยนะครับ อาคารสัมมนาของเรานะครับจะรองรับได้อยู่ที่ประมาณ 30-50 คนสบายๆนะครับ ข้างในไม่ต้องห่วงนะครับ แอร์เย็นฉ่ำให้ท่านได้เรียนรู้ทฤษฎีงานจัดสวนได้อย่างเต็มที่นะครับ รวมถึงลาน outdoor ตรงนี้นะครับ ที่เห็นว่าเป็นสวนกว้างๆใหญ่สนามหญ้าตรงนี้นะครับ เราก็จะมาทำ Workshop กันตรงนี้แหละครับ ท่านก็จะได้เรียนรู้ถึงทฤษฎีที่เอามาใช้งานปฏิบัติได้จริง แล้วดูว่าของจริงจัดออกมาโดยฝีมือพวกท่านๆแล้วเนี่ยจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อยากให้มาเจอกับอาจารย์ดอทที่นี่นะครับ
สำหรับท่านไหนที่ฟังและสนใจนะคะ คอร์สจากดินสู่ดีไซน์ ศิลปะการจัดสวนสวยสไตล์คุณ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 9 และ 10 พฤศจิกายนนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ designconnect.com หรือเว็บไซต์ scghome.com ได้เลยค่ะ เราพบกันนะคะ